สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryden Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่สาระนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Summoners War Lost Centuria กันสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสอนเพื่อนๆ ที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้นะครับ สอนจัดทีมสำหรับในการไต่โหมดท้าดวลอย่างง่ายนะครับ หรือทำการบิวทีมขึ้นมานั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมี monster นะครับให้เราเลือกใช้นะครับเป็นการ์ด monster นะครับจำนวนมหาศาลมากๆ หลายคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยฉันเล่นทีมไหนดีตัวละครเยอะไปหมดเลยนี่ขนาดว่ามีทั้งตัวสีเขียวสีขาวแล้วก็มีทั้งตัวระดับตำนานหิน skill อะไรอู้สารพัดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะคัดเลือกมาให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูสักหนึ่งทีมหน่อยละกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำการสอนจัดทีมทีมเผานะครับ ซึ่งทีมเผาเนี่ยจะเป็นทีมที่ต้องเรียกง่ายๆว่าไต่ rank ง่าย เล่นง่าย หาตัวง่ายครับ ด้วยตัวละครที่คุณไม่ต้องหาตัวระดับตำนานเลย หรือใช้เพียงแค่ตัวระดับสีเขียวเท่านั้นเองเดี๋ยววันนี้เราจะทำการสอนการจัดทีมด้วยทีมสีเขียวและก็ทีมสีขาวกันนะครับ โดยเราจะไม่มีตัวระดับตำนานให้เพื่อนๆใช้เลยสักตัวนะครับ บอกเลยว่าสามารถเล่นตามได้ทุกคนเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวระดับตำนานเนี่ยมันก็เล่นได้ดีกว่าเดิมนะ แต่ว่าเราเอาเป็นว่ารอบนี้เนี่ยเราจะสอนแบบอย่างง่ายก่อนเอาแบบ basic พื้นฐานเลย พื้นฐานทีมเผานะครับมาเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปจัดทีมเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวละครทีมเผาคืออะไรดียังไงนะครับไปเราจะไปที่ monster ตัวหลักของเรานะครับ monster ตัวหลักของเราเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นตัวบาเรต้าแน่นอนนะครับผมสำหรับบาเรต้าเนี่ยหรือตัวซิลไฟเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งมากเลยทีเดียวด้วย skill Flaming Thunder นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมด และเสก damage ต่อเนื่อง 2 อัน ใส่เป้าหมายแต่ละตัวนาน 6 วินาที หรือก็คือ 2 เม็ดอะเม็ดละ 3 วินาทีโดยแต่ละเม็ดเนี่ยจะมีความเสียหายคงที่ครับก็คือเม็ดละ 5% HP 5% HP เลยนะ คือหมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าเขาจะเลเวลตัวละครเยอะแค่ไหน ใส่ rune ใส่อะไรมาเยอะแค่ไหนจะเก่งสักแค่ไหนครับ ถ้าโดนหรือติดนะครับ 2 ทีได้ 10%ทันที ก็คือโดน 2 เม็ดติด 10%ถ้าโดนครบ 10 ครั้งคือตายเลยครับพูดง่ายๆคือว่าไม่สนใจเลยนะว่าคุณจะเก่งมาจากไหน อย่าพลาดโดนแล้วกันครบ 10 ทีปุ๊บตายทันทีเลยครับนี่คือความเก่งกาจของตัวละครบาเลต้านะครับ ซึ่งตัวละครบาเลต้าเนี่ยมันยังเพิ่มความสามารถในความเก่งกาจของมันได้อีกนะครับ ด้วยหิน skill นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีหิน skill ที่เป็นหิน skill เพิ่มเสริมพลังเพิ่มความแม่นยำเนี่ยโอกาส skill จะติดก็สูงขึ้นต้องบอกก่อนนะครับว่า skill ตัวละครนี้เนี่ยเป็น skill สาย CC นะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็โจมตีไปมันก็ไม่ได้ติดใช่ไหมการที่คุณมีหินเสริมพลังเนี่ยมันก็ช่วยให้คุณติดได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือจะเสกเพิ่มอัตราโจมตีฉลับด้วยหินเขียวนะครับ ก็คือนอกจากเผาแล้วยังทำให้ศัตรูติดฉลับอีกนะครับสำหรับการตีฉลับก็คือ มันจะทำให้เราตีเนี่ยเบาลงอย่างเป็นอย่างมากนะครับ เหมือนประมาณว่าตีวืดอะสำหรับ buff เนี้ยของ Summoner War เนี่ยเขาจะเรียกว่า buff ตีว่าวก็คือตีติดฉลับนะครับ damage จะหายไปเยอะมากๆเลย หรือจะเป็นหินเทพเลยครับที่ดีที่สุดของตัวละคร บาเลต้านะครับก็คือหินสีม่วงนะครับทำให้ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก1ลูกครับ เพิ่มระยะเวลา effect damage ต่อเนื่องอีก 3 วินาที หรือก็คือ skill ครั้งเดียวติดเผา 15% บอกเลยว่าโหดมากๆนะครับใครที่มีตัวละครนี้เนี่ยแล้วมีหินสีม่วงนะเถื่อนสุดๆไปเลย โดยตัวละครนี้เนี่ยก็ไม่ได้หายากนะครับเป็นตัวละครเกรดแค่สีเขียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคนสามารถปั้นตัวละครนี้ได้อย่างง่ายดายนะขนาดตัวผมเนี่ยยังมีถึงเลเวล8เลยนะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครนี้น้อยเนี่ยคุณสามารถไปขอได้ที่ สมาพันธ์นะครับซึ่งสมาพันธ์เนี่ยก็จะสามารถขอเศษตัวละครได้เนี่ยเห็นไหมในกิลผมก็มีคนขอเศษพวกนี้อยู่เหมือนกันก็ถ้ามีก็ให้เขาได้นะครับซึ่งผมไม่ให้ครับผมใช้ครับผม <laughs> ใครขออะไรพวกนี้ก็สามารถให้เขาได้ครับ แล้วแต่นะครับว่าจะ หายังไงแต่คุณต้องมีตัวละครอย่างต่ำ1ตัวกันนะครับถึงจะสามารถขอเศษได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปจัดทีมกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการจัดทีมให้เข้ากับตัวละคร บาเรต้าเนี่ยตัวละครของคุณเนี่ยก็จะต้องมีตัวที่สามารถเผาได้นะครับแน่นอนว่าตัวละครของเราเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวละครบาเรต้าก่อนเลย1ตัวนะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นชุดนี้แล้วกันบาเรต้าก่อนเลยนะครับ1ตัวสำหรับการเผา แล้วก็การ์ด combo ของบาเรต้าครับคือตัวโคนามิยะนะครับหรือตัวนกกริฟฟอนฟ้านะครับเป็นตัวละครเกรดธรรมดาเท่านั้นนะแต่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถ combo กับตัวบาเลต้าได้อย่างง่ายดายนะครับก็คือใช้บาเลต้าเปิดก่อนแล้วก็ refresh ของตัวบาเลต้าขึ้นมาใช้ซ้ำถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีการ์ดแก้เนี่ยคุณจะโดนทีเดียวเผาไปยาวๆนะครับ 20% เป็นอย่างต่ำอันนี้คือต้องอยู่ที่ว่าติดหรือไม่ติดด้วยนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแท้งนั่นเองสำหรับแท้งเริ่มต้นเนี่ย มันมีอยู่2ตัวที่ต้องบอกเลยว่าถึกที่สุดแล้วในบรรดาโซนสีเขียวนั้นก็คือตัวของหมีนั่นเองแล้วก็ตัวของโกเลมน้ำนะครับก็เลือกเอาว่าจะใช้ตัวไหนนะถ้าคุณเจอ คนในยุคสมัยเนี้ยที่เขาชอบใช้ตัวธาตุไฟกันเนี่ยการที่คุณใช้ตัวโกเลมน้ำก็อาจจะดีกว่าแต่ว่าการที่คุณมีหมีเนี่ยเวลาหมีมันใกล้ตายเนี่ยหมีก็จะคอยดูดเลือดเราคืนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอาหมีไป last shot ได้ด้วยเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มขึ้นมหาศาลมากๆเลยแล้วยิ่งเลือดน้อยหมีก็จะยิ่งตบแรงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวแท้งที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ concept ทีมเผาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นครับเขามีหน้าที่แค่ประคองให้บาเลต้าใช้ skill ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะใช้ได้นะสำหรับ concept ทีมเผาที่ผมจะสอนผู้เล่นเล่นในวันนี้นะครับอ่ะการ์ดต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแชนนอนนะครับก็คือเป็นตัวที่ทำให้ทีมเนี่ย โดนตีเบาลงนะครับแล้วก็ได้ Attack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวแชนนอนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองใช้นะแต่ลองใช้ดู ดีขึ้นเยอะเลยครับมันทำให้คุณเนี่ยได้ Attack ด้วยแล้วก็ถึกด้วยนะครับทำให้แทงของคุณเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับและถ้าแทงของคุณใส่เป็นตัวของ rune เพิ่ม Defense เนี่ยมันก็จะทวีคูณพลัง Defense เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับบอกเลยว่าเป็นตัว sup สารพัดประโยชน์จริงๆอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่3นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนอันนี้เราโหดไปนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวละครระดับสีขาวหรือสีเขียวเท่านั้นนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเราใส่เป็นตัวละครไหนดี หาแป๊บหนึ่งนะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันครับผม ในเมื่อเราหาไม่ได้นะครับ เราก็จัดตัวละครโกเลมไปเลยครับอีกหนึ่งตัว ก็คือเรามีหน้าที่แค่แท้งอ่ะเราแท้งอย่างเดียว ทำหน้าที่แค่แท้งนะครับสำหรับโกเลมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้าง ใช้เคาน์เตอร์แถวหน้าได้ดีด้วย skill ที่ ใช้แบบว่าถ้าฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเนี่ยแล้วเป็นตัวโจมตีแถวหน้าเนี่ยเราสามารถกดโกเลมสวนได้เลยครับโดยโกเลมเนี่ยจะทำการแช่แข็งแบบหมู่ตัวละครแถวหน้าทั้งหมดนะครับก็สามารถหยุด skill ตัวละครแถวหน้าได้เช่นเดียวกันแต่หลักๆแล้วก็ไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่หรอก <laughs> เอาต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเบอร์นาร์ดนะครับตัวกริฟฟินลอมนะครับก็คือตัวละครนี้เนี่ยเพิ่ม speed แน่นอนว่าทีมของคุณเนี่ยเป็นตัวละครที่ ใช้ mana cost เยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเบอร์นาร์ดเองที่ใช้ถึง4เลย รวมถึงตัวละครอื่นๆใน deck เนี่ยก็ใช้ mana เยอะเช่นเดียวกันนะครับคุณจะขาดตัวเพิ่ม speed ไปไม่ได้เลยนะครับหรือว่าคุณอาจจะใช้เป็นในส่วนของตัวละคร เมแกนแทนก็ได้นะครับเพราะว่าเมแกนเนี่ยก็จะได้ buff attack ชดเชยมาแต่ผมจะแนะนำเป็นตัวของ ตัวกิฟฟอนมากกว่านะครับเพราะว่า damage หลักของเราเนี่ยจะอยู่ที่ตัวบาเลต้านะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของตัวโคนามิยะนะครับอันนี้สรรพคุณรู้ดีอยู่แล้ว refresh deck นั่นเองเราก็จะเอาโคนามิยะเนี่ยไว้รองสุดท้ายนะครับ ไว้อันดับที่6นะครับให้มันตายยากที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเขียวอีกเช่นกันนะครับจะเป็นตัวการ์ด มิเคเน่นะครับมิเคเน่นี่ดียังไงมิเคเน่เนี่ยจะมี skill แชร์เลือดนะครับทำให้แถวหน้าเราเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับและนอกจากนี้มิเคเน่เองเนี่ยยังล้าง buff ได้ด้วยนะคือจะบอกว่าเราจะบุกแต่ฝ่ายเราจะเป็นฝ่ายบุกอยู่อย่างเดียวไม่ได้ไงเราจะต้องมีตัวป้องกันไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างสถานะหรือจะเป็นการ heal หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมีติดตัวไว้บ้างนะครับซึ่งอันนี้เราจะเน้นการบุกอย่างเดียวนะครับเราจะไม่มี heal อะไร เป็นชิ้นเป็นอันมากนะถ้าเกิดว่าเราอยากได้ heal เนี่ยคุณก็อาจจะมีตัวของเอเลนอร์แทนก็ได้นะครับซึ่งมีทั้งลบ bug แล้วก็ heal ไปพร้อมๆกันเลยอันนี้ก็คือจะเป็นมิเคเน่อัปเกรดขึ้นมานะครับดีขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีมิเคเน่แล้วมีหินในส่วนของหินเขาเรียกว่าอะไรนะ หิน skill ครับ หิน skill ก้อนนี้เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆดูนะครับ หิน skill ของมิเคเน่เนี่ยคือดีทุกอันนะ ครับหิน skill ของมิเคเน่นะครับ เอฟเฟก ถ้ามีอันที่2ครับสามารถใช้เคาน์เตอร์ได้นะครับมีภูมิคุ้มกันหรือถ้าเกิดคุณมีหินสีม่วงเนี่ยคือนอกจากจะแชร์เลือดแล้วเนี่ยยัง heal ได้ด้วยนะพูดง่ายๆคือถ้าโดน buff เยอะๆเนี่ยแล้วกดล้างสถานะเนี่ยจะได้ heal ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวสารพัดประโยชน์ที่ หลายๆคนไม่ค่อยใช้กันนะครับแต่ว่า ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยถ้ามีคือดีมากๆครับผมไปเราไปจัด deck กันต่อครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนโจมตีนะครับก็เลือกเอานะครับระหว่าง ตัวเทรนหรือตัวบอลน้ำนะครับซึ่งอันนี้ผมจะแนะนำทั้ง2ตัวเลยนะก็คือตัวละครบอลน้ำนะครับตัวละครนี้ คอย reset การ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็คอยเพิ่มสถานะ CC ส่งให้ฝั่งตรงข้ามด้วย คือตัวละครบอลน้ำเนี่ยมันจะสับ deck ล้างการ์ดทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจู่โจมเราได้ยากมากขึ้น หรือคุณอาจจะใช้เป็นตัวของเทรนก็ได้ครับ ตัวของเทรนเนี่ยก็จะไป combo กับตัวละครบาริต้าเช่นเดียวกันก็คือถ้าบาริต้า skill แล้วติด ในส่วนของ damage ต่อเนื่องเนี่ย skill ของเทรนเนี่ยจะติด stun 100%นะครับก็คือ skill ไปเท่าไหร่โดนเท่านั้นแน่นอน ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองในส่วนของตัวเทรนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับอันในส่วนของการ์ดคาถากันบ้างนะครับ แน่นอนว่าใบแรกนะครับการ์ด spoil นะครับการ์ดพิษนะครับเป็นการ์ดที่ต้องจำเป็นที่สุดในทัพเผาเลยนะ คือถ้าเผา อันนี้เนี่ยมันจะต่างจากของบาเลต้าครับบาเลต้าเนี่ย skill ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่เผาอันนี้ติด 100%นะครับผมก็คือโดนทันที 10% 2 เม็ดนะครับก็คือ damage ต่อเนื่อง 2 ลูก ถ้าเกิดว่าไม่ล้างเนี่ยคือใบเดียวเลือดหาย 10 เปอร์เลยครับผมทั้งทีมนะครับอันนี้ แล้วก็การ์ด transfer นะครับอีกหนึ่งใบที่เอาไว้ต่อกรกับศัตรูนะครับเวลาคุณเจอทีมเผากลับมาเหมือนกัน transfer เนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือคุณได้นะครับส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับให้เป็นตัวของ Chain of Despair นะครับหรือโซ่ชิ่งนะครับคอยหยุดศัตรูไว้หรือถ้าใครที่แบบว่าช่ำๆหน่อยแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องชิ่งก็ได้ฉันจะเผาอย่างเดียวฉันเน้นป้องกันตัวไปด้วยนะครับก็จะใช้เป็นตัวของการ์ด heal ก็ได้นะครับหรือการ์ด Cleanness นะครับการ์ด Cleanness เนี่ยก็จะคอยช่วยล้าง buff นะครับแล้วก็คอยช่วย heal หมู่ประคอง team fight ด้วยทำให้ทีมของคุณเนี่ยอยู่รอดไปได้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองด้วยชุดนี้กันครับเป็นชุดต้องเรียกง่ายๆว่าชุดสายฟรีเลยก็ว่าได้มีตัวแค่นี้ครับก็ไต่ได้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองนะครับกดโหมดท้าดวลนะครับและลุยจัดอันดับได้เลยหรือถ้าใครที่ไม่มั่นใจเนี่ยกดเป็นแมตช์ทั่วไปก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับแมตช์ทั่วไปเนี่ยคุณก็อาจจะไปเจอผู้เล่นจริงๆที่ อาจจะการ์ดเคาน์เตอร์คุณดีกว่านะเอา แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมอ่ะฉันยังไม่พร้อมที่จะเล่นกับคน ตัวเกมก็มีระบบสนับสนุนครับกดไปที่ทางขวาบนนะครับมันจะมีฝึกการต่อสู้เราสามารถฝึกทีมของเราเนี่ยที่นี่ได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณสามารถฝึกการต่อสู้ชนะคอมได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณก็มีฝีมือในระดับหนึ่งเลยนะ ไปครับผมเราจะฝึกการต่อสู้ด้วยชุดสายที่ไม่มีตัวระดับตำนานเลยสักตัวนะครับเป็นทัพแบบ basic เลยสำหรับคนที่หัดเล่นสายเผานะครับไปเราไปลอง combo กันเลยดีกว่า สำหรับโหมดนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเฉลี่ย เลเวลของเรานะครับให้เท่ากับตัวละครนะครับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อให้การต่อสู้เนี่ยสมจริงและก็สมดุลที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นเลเวล3เนี่ยคอมมันก็จะประมาณเลเวล3เลเวล4เหมือนกันซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเริ่มที่ประมาณเลเวล7เลเวล8เลยนะเพราะว่าการ์ดเราเลเวลสูงครับผมมาครับ เปิดด้วยแชนนอนนะครับผมแชนนอนเนี่ยจะเพิ่ม defense ทั้งทีมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูทีละอย่างนะครับ เริ่มด้วยการ์ดหมีนะครับถ้าหมีเลือดลดนะครับแล้วเลือดน้อยเนี่ย หมีโจมตีไปเนี่ยมันจะทำ damage ได้เยอะมากๆเลยครับนี่คือโจมตีไปก่อนครับผม ตู้มเห็นไหมครับทีเดียวตายเลยครับผมอันนี้คือเป็นการประคองแท้งนะครับ เดี๋ยวรอใช้รอศัตรูใช้ skill แถวหน้านะครับเราลองใช้ golem เนี่ยครับศัตรูเป็นแถวหน้านะครับใช้ golem ไป ปึ้งโกเลมจะแช่แข็งหมูครับช่วยหยุด skill แถวหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคอันนี้พื้นฐานนะป่ะเดี๋ยวเราบุกกันเลยดีกว่าครับเพิ่ม speed ครับผม แล้วก็ใส่ combo เลยครับ combo ของเราคือการบาเลต้านะครับใส่เป็น Rune Swift นะครับ mana เริ่มต้นแค่3เท่านั้นเอง โอเคครับติดเผาแล้วครับหัวกะโหลกหมุนกันบุ๊บวับบุ๊บวับเลยแล้วก็กดตัวของโคนามิยะมาต่อครับตามด้วยบาริต้าซ้ำอีกรอบนึงนะครับผม โอเคหมีเราตายไปแล้วครับเผาไปครับ ปึ้มคุณเห็นฝั่งตรงข้ามไหมหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลยเนี่ยถ้าเขาไม่ล้างนะบอกเลยว่าเละครับกดการ spoil ซ้ำอีกครับหัวกะโหลกกี่ลูกแล้วไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับผมระหว่างที่เขาโดนเผาไปครับเราก็ buff ทีมตัวเองนะครับแล้วก็ดูครับผม ดูฝั่งตรงข้ามเลือดลดไปอย่างช้าๆนะครับเราโดน skill stun นะครับไม่เป็นไรนะครับผม คุณดูฝั่งตรงข้ามเลือดไหลครับแป๊บเดียวนะครับ คือเลือดฮวบเลยครับอันนี้เราจะแชร์เลือดนิดนึงนะครับเพื่อให้แท้งเราเลือดกลับมาขึ้นมาอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็บาเลต้าต่อไปครับเผาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ กดโคนามิยะขึ้นมาแล้วก็ปล่อย skill ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับคุณดูสิ จะตายหมดทีมแล้วอ่ะนี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คือจะตายหมดทีมแล้วอ่ะ เป็นยังไงครับง่ายไหมสำหรับทีมเผา เนี่ยครับแป๊บเดียวครับทีมของคุณตายไปแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำผ่านอย่างง่ายดายนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นชุดทีมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับชุดทีมเผานะครับ ไงใช้ได้ไหม อันนี้เป็นตัวระดับสีขาวกับสีเขียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองกับคนจริงๆดูไหมเผื่อว่ามันจะเห็นภาพชัดมากขึ้นอันนี้คือเราฝึกซ้อมกับคอมนะป่ะเราก็ไปฝึกกับคนเลยดีกว่าครับผมซึ่งเราจะเน้นเป็นแมตช์ทั่วไปแทนนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นชุดนี้เนี่ยแล้วเราไปเล่นกับคอมเนี่ยกับคนเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับในห้อง rank แต่ว่าถ้าเป็นกับคนทั่วไปเนี่ยอาจจะลองสูสีอยู่ไปครับผม สู้กับคนเลยจริงๆดีกว่าจะได้ดูแบบสมจริงนิดนึงนะครับ สำหรับโหมดทั่วไปนะครับจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีถ้วยอย่างน้อย400ถ้วยนะครับและโหมดนี้ถ้าแพ้ไม่เสียถ้วยนะครับผม เราเจอทีมธรรมดาใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ถ้วยเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้ว่าเจอคอมหรือเจอบอทนะครับ <laughs> เอาโอเคเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับเน้นที่การเผานะครับผมสำหรับทีมเผาทั่วไปนะ เนี่ยครับตัวสีขาวกับสีเขียวนะครับฝั่งตรงข้ามตัวตำนานเต็มเลย เราใช้แค่นี้แหละพอแล้วครับ ไปครับแชนนอนนะครับเพิ่มขึ้นไปก่อน1 buff นะครับ มีกระตุกนิดหน่อยนะ โอเค buff speed ไปครับฝั่งตรงข้าม damage ต่อเนื่องมาครับผม เรากด ตัวแชร์เลือดครับล้าง buff ไปครับนี่เราต้องบอกก่อนว่าฝั่งตรงข้ามก็มีมือมีเท้าเหมือนกันนะเขาก็สามารถใช้ตอบโต้เราได้เช่นเดียวกันครับล้างปั๊บหายไปแล้วครับผม ไปครับกดกิฟฟอนขึ้นมาครับเขาใช้สปาเกตตี้นะครับสาบแถวหลังเราแต่ว่าเราต้องบุกแล้วครับผมไปได้เวลาบุกแล้วครับ กดตัวของบาริต้าครับ เขา stun แถวหน้าเรามานะไม่ต้องสนใจครับผม กดโคนามิยะซ้ำขึ้นไปครับ ฝั่งตรงข้ามไม่ล้างนี่บอกเลยว่าเละนะครับ โอเคครับเขาพยายามล้างนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรารอนะเฮ้ยหมีเราใกล้ตายเรากดใช้หมีก่อนแล้วกันฮึบ stun เราโดนเผานะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตกใจตุ้มนะครับแล้วก็กด transfer กลับไปครับผมเนี่ยครับการ์ดใบนี้นะครับก็จะโยกสิ่งที่เราโดนนะครับไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เผาตามซ้ำเข้าไปเลยครับ เอ้ยเผากันเละๆเลยครับ ฝั่งตรงข้ามพยายามเพิ่ม speed นะเราก็เพิ่ม defense ไปครับผม แล้วก็เพิ่มการ์ดกิฟฟอนไปครับเพิ่ม speed ทีม เขาใช้คำสาปสปาเกตตี้อีกแล้วนะครับ อันนี้เราน่าจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราเน้นบุกครับผม skill บุกไปครับเผา เราก็เจ็บเขาก็เจ็บนะครับ ต่างฝ่ายต่างเจ็บนะครับกดโคนามิยะเปิ้ลขึ้นมาครับผม แต่หมีใกล้ระเบิดแล้วเดี๋ยวเรารอหมีระเบิดครับ จดแชร์เลือดสักหน่อยนึง ชึ่ง นะครับแล้วเราก็กด heal เลยครับนี่คือเราประคองทีมนะครับไม่ให้ทีมเราตายนะครับ heal หมู่นะครับ clean lane นะครับ แล้วก็เผาเข้าต่อเลยครับ เป็นยังไงแล้วเราก็กดซ้ำขึ้นมาครับการ์ดเราขึ้นมือแล้วนะ โคนามิยะครับผมโอ้เขาพยายามจะล้าง buff นะครับแต่เราไม่ต้องสนใจนะครับเรามีการ์ดเบิ้ลนะครับ สามารถใช้ skill ได้อีกหนึ่งรอบครับโอ้ฝั่งตรงข้ามพยายามจะเสกโล่เพื่อป้องกันทีมของตัวเองอย่างเต็มที่นะ เราไม่สนใจครับเราเผาต่อไปครับบึ้ม โอ้โหเขาพยายามกัน skill นะครับแต่เขากดช้าไปครับเผาติดไปแล้วนะครับ เรากด buff stun เพิ่มขึ้นมานะครับ เขาโจมตีเผากลับมาเหมือนกันเราก็ต้องล้างนะครับเรามีการ์ดมิเคเน่อยู่แล้วนะ ล้างได้นะครับไม่เจ็บไม่คันเท่าไหร่แชร์เลือดไป ฟึ้งล้าง buff นะครับโอ้โหเขาใช้คำสาปสปาเกตตี้มา บอกเลยว่าเจ็บครับผมติด stun ไปนะครับ กดเพิ่ม speed ไประหว่างรอครับ ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับแบบนี้แหละ สู้กับคนมันก็จะเหนื่อยหน่อยๆนะ เรารอการ์ดมาครับแล้วครับได้เวลาเผา ตุ้มนะครับฝั่งตรงข้ามพยายามจะล้าง buff ครับเราไม่ต้องตกใจเรามี การ์ดโคนามิยะครับเผาซ้ำเข้าไปอีกมาดิ เองจะล้างทันปะล่ะฉันมี2ใบ <laughs> นี่เขาเริ่มเหนื่อยแล้วครับเรามีการ์ดใช้ได้ถึง2รอบนะครับอันนี้เขาไม่มีการ์ดแก้แน่นอนแล้วครับผมยังไงก็ต้องโดนนะครับ ไปครับเราเพิ่ม defense ไปครับทำให้ทีมตายยากขึ้นไปอีกนะครับ อุ้ยเราโดนเผาอ่ะ แสบๆคันๆนะครับ ไปครับผมการ์ดเทพมาแล้วครับเราเพิ่ม speed แล้วเดี๋ยวเราจะทำการใช้การ์ดใบนี้นะครับบอกเลยว่าบังคับโดนครับ2เม็ดตุ้มครับ เขาพยายามจะล้างนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรามีอีก1ใบครับคราวนี้ล้างไม่ได้เลยนะครับ ฟึ่มโอ้โหขยันฮิวเหลือเกินสู้ตายจริงเว้ยคนนี้ เขาสู้ตายนะครับเราไม่สนใจครับเราเผาจนชนะไปได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีมธรรมดาเท่านั้นนะครับนี่คือสู้ทีมระดับตำนานได้อย่างสูสีเลยนะแถมชนะด้วยนะครับทีมเผาก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ผู้เล่นมือใหม่หลายๆท่านนะครับก็เอาไปลองเล่นกันเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างการต่อสู้ไปแล้วนะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าตัวสายเผาเนี่ยหรือทีมที่ผมจัดมาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ได้เห็นเป็นการต่อสู้ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะพอเห็นแล้วว่าสายเผาเนี่ยสามารถต่อสู้กับทีมที่เก่งกาจพอๆกันได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีการล้าง buff เนี่ย ก็จะโดนเลือดไหลออกรัวๆจนตายนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่เก่งมากแต่ไม่ใช่ว่าสายนี้จะแข็งแกร่งเสมอไป เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีมือมีเท้านะเขาก็จะมีในส่วนของตัวละครที่เอาไว้แก้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวล้าง buff หรือจะเป็นตัวอื่นๆที่ ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูทีมที่แพ้ทางกันสำหรับทีมเผานะครับคุณจะต้องระวังตัวละคร3ตัวนี้ไว้นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแพ้ทางหนักเลยนะครับก็คือตัวละครแรกนะครับ ตัวละครนี้นะครับตัวละครธาตุน้ำอูซานะครับ แน่นอนว่าตัวละครที่เราใช้ปลุกเนี่ยเป็นตัวละครบาเลต้าธาตุไฟใช่ไหมธาตุไฟเนี่ยแพ้ทางธาตุน้ำครับดังนั้นเนี่ยตัวละครอูซาเนี่ยเป็นธาตุน้ำมันจึงติดสถานะยากและนอกจากนี้เนี่ยอูซายังมีภูมิคุ้มกันครับซึ่งคอยไว้กันเผานะมันจะต่างจากการล้างนะครับการล้างเนี่ยคือมันต้องโดน damage ก่อนแต่ในส่วนของอูซาเนี่ยอูซาจะมอบภูมิคุ้มกันเราจะไม่ติดเผาเลยแล้วก็เขาจะมีโล่ขึ้นมาด้วยซึ่งทำให้เราทำ damage ไม่ได้อีกเป็นตัวละครที่สายเผาเนี่ยแพ้ทางมันอย่างหนักเลยนะครับในส่วนของบาเลต้านะครับตัวต่อไปนะครับที่ค่อนข้างแพ้ทางอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือตัวละครนี้นะครับลาปิดน้ำนะครับตัวละครสาย damage ที่สายเผาค่อนข้างเกลียดเลยครับบอกเลยว่า ถ้าตัวละครนี้โจมตีเมื่อไหร่เนี่ยคุณแทบไม่มีทางเผามันได้เลยครับเผาก็ไม่ติดแถม skill ของมันเนี่ยสร้างโล่ใส่ทีมตลอดเวลานะสายเผาเนี่ยก็จะต้องคำนวณลูกแก้ว mana ดีๆนะครับแล้วก็จัดการตัวละครนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับอย่าปล่อยให้ตัวละครนี้รอดไปได้นะไม่งั้นจะเหนื่อยเลยทีเดียวส่วนตัวละครต่อไปนะครับที่ค่อนข้างแพ้ทางเลยนะครับก็คือตัวละครนี้ครับผม นี่ครับกดเลยครับตัวละครนี้นะครับมิเคเน่นั่นเองนะครับก็คือตัวละครธาตุน้ำอีกเช่นเดียวกันนะครับตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถล้างพิษได้นะครับเหมือนที่ผมล้างให้ดูในการต่อสู้ตะกี้ต้องบอกเลยว่า สายเผาเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือมันจัดการศัตรูได้อย่างง่ายดายนะครับรวดเร็วว่องไวส่วนข้อเสียเลยครับก็คือการ์ดแก้เนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าฝั่งตรงข้ามรู้ว่าเราใช้การ์ดเผาเป็นหลักเนี่ยแล้วเขาจ้องจะแก้เราอย่างเดียวเนี่ยแล้วเขาสามารถเคาน์เตอร์เราได้ทันเวลาเนี่ย เราก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะเองนะครับเพราะว่า damage หลักของเราเนี่ยอยู่ที่การเผาหมดเลยดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะลองเล่นสายเผาดูนะครับก็ไปลองจัดดูได้นะครับ formation ตามนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแนะนำให้ว่าสมมุติว่าถ้าคุณเป็นคนแบบอยากเล่นหรูๆเลยอยากแบบโหดๆเลยเราก็จะแนะนำเป็นชุดนี้นะครับ สำหรับตัวโกเลมน้ำนะครับเป็นตัวแท้งที่ดีแต่ว่ามันเป็นตัวที่เลเวลน้อยแล้วก็คุณสมบัติก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากเราก็จะเพิ่มความสามารถเข้าไปครับโดยใส่ตัว ของโพไซดอนเข้าไปโพไซดอนเนี่ยก็จะคอยช่วยให้เราเนี่ย จัดการในส่วนของลด speed ฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้าม skill เร็วจนเกินไป ต่อไปนะครับในส่วนของแชนนอนนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย defense เยอะหรือเรา defense เยอะอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครแชนนอนก็ได้นะครับด้วยความที่ว่า มันเป็นตัวละครที่เพิ่มแค่ defense เฉยๆอะแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนเผากลับมาเหมือนกันเนี่ยตัวละครแชนนอนก็จะไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าตัวละครแชนนอนเนี่ยมันแค่เพิ่ม defense ไงเราไม่ได้โดนตีธรรมดาไงทุกคนเราโดนแค่เผา ตัวละครแชนนอนเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นตัวอูซานะครับใส่เข้าไปอีกหนึ่งตัว ช่วยเพิ่มในส่วนของการเคาน์เตอร์และก็การรุกรับที่ยอดเยี่ยมนะครับเพิ่มทั้งโล่กัน CC นะครับตัวละครต่อไปนะครับที่เราจะแทนก็คือตัวละครนี้นะครับม้าแสงหรือตัวเอเลนอร์นะครับก็ทำหน้าที่แทนในส่วนของมิเคเน่ไปเลยก็คือมีทั้ง heal ด้วยแล้วก็ล้าง buff ไปด้วยในตัวครับ ก็บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยคือโหดมากๆเลยนะ ส่วนแถวหลังเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นในส่วนของบาเลต้าแล้วก็ในส่วนของเทรนเหมือนเดิมนะครับตัวเทรนเนี่ยตอนช่วงท้ายเกมเนี่ยก็จะเก่งมากนะครับเพราะว่า stun ทีเดียวเนี่ยก็หลายเป้าอยู่แล้วก็ combo กับตัวของบาเลต้าด้วย2ตัวหลังเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวของโคนามิยะเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับว่ายังอยากจะใช้อยู่หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าคุณชอบเผารัวๆเนี่ยก็ยังคงใช้งานต่อไปได้นะครับหรือคุณอาจจะใส่เป็นตัว damage อื่นๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง ตัวฟีนิกซ์นะครับก็ใส่เข้าไปได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าเล่น cost แบบนี้ก็จะตัวตำนานเยอะไปหน่อยนะใช้ cost ค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า cost เยอะเกินไปนะครับคุณก็ลองเฉลี่ยเป็นตัวละครอื่นดูอาจจะใส่เป็นตัวละครโซเฟียก็ได้นะครับมีทั้งรุกและรับนะครับมี damage เดี่ยวด้วยแล้วก็ damage หมู่ด้วยนะก็ช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการ์ดคาถาก็เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการ์ด heal มันไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ เราเจอพวกสายตีธรรมดาบ่อยเราอาจจะใช้เป็นตัว stun เอาไว้หยุดก็ได้นะครับ ง่ายๆเหมือนกันกดผิดใบนะครับใบนี้นะครับส่วนตัวของพิษแล้วก็ตัวของ transfer นะครับ2ใบนี้ไม่เปลี่ยนนะครับใช้ยาวๆเลยครับผมบอกเลยว่าเป็นชุดที่เหนื่อย และจำเป็นมากๆสำหรับทีมเผาทั้งแบบเริ่มต้นแล้วก็แบบมือโปรเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะได้ ความรู้ไปเยอะเลยนะครับสำหรับทีมเผาก็ทีมนี้ก็สามารถไต่ rank ขึ้น 3,000 ได้สบายๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณจะไปสูงกว่านี้เนี่ยเลเวลการ์ดของตัวละครก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแท้งเป็นแท้งที่หนากว่านี้ยกตัวอย่างเปลี่ยนจากหมีเป็นตัวละครนี้เป็นต้นหรืออาจจะใช้เป็นตัวคิเมล่าไฟก็ได้นะครับเป็นธาตุไฟจะได้กันพวกธาตุน้ำมาเตะนะครับก็ช่วยได้เยอะเลย ดังนั้นเนี่ย ทีมเผานะครับก็สู้ๆแล้วกันนะครับทุกคนขอให้ทุกคนสนุกกับเกม Summoners War Lost Centuria นะครับผมใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ